ครับสวัสดีครับในวันนี้นะครับเรามีภารกิจนะครับพาน้องกระต่ายย้ายบ้านนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาน้องกระต่ายย้ายไปที่ บ้านสองดาวตำบลสองดาวอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครนะครับจะมีน้องกระต่ายทั้งสองตัวนะครับน้องสองตัวนี้ครับมีบ้านเรียบร้อยนะครับบ้านหลังที่หนึ่งนะครับบ้านของน้องไอทีนะครับบ้านของน้องไอทีนะครับจะเป็นร้านค้านะครับอ่าเป็นตลาดนะครับขายผักสดนะครับอยู่ตรงข้ามกับตลาดสดเทศบาลตำบลสองดาวนะครับและบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับเป็นของพี่ที่อยู่แถวๆบ้านนะครับชื่อเฟซบุ๊กว่าพี่ สุวรรณีชัยเชษฐ์นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับพาน้องเดินทางนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไปยังจังหวัดสกลนครจะเป็นอย่างไรนะครับตามผมมาเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็เตรียมกระต่ายของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะเดินทางนะครับ เราเอาออกมาจากฟาร์มนะครับ แล้วก็มาใส่กรงให้เรียบร้อย พร้อมที่จะเดินทางไปยังจังหวัดสกลนครนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับเป็นกระต่ายของน้อง ไอทีนะครับ ก็จะเป็นกระต่ายสีเทาควันบุหรี่นะครับ ก็จะเป็นเพศผู้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับที่แม่ของน้อง ไอทีได้ สั่งมาจากฟาร์มของเรานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นของพี่สาวแถวบ้านนะครับ สั่งกับเราเป็นครั้งแรกนะครับ ของพี่สาวก็เป็นสีเหมือนกันครับ ก็เป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ แต่ว่าจะเป็นกระต่ายเด็กนะครับ ก็จะเป็นกระต่ายเด็กกว่ากระต่ายของน้องไอทีนะครับ ตอนนี้น้องอยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปิดแอร์เย็นสบายนะครับ พร้อมที่จะเดินทางครับ Let's go ไปกันครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับน้องๆก็อยู่ที่อำเภอคำม่วงแล้วนะครับ ใกล้จะถึงเขตอำเภอคำม่วงนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ ก็ฝนตกปรอยๆนะครับ เดี๋ยวสักแป๊บ ก็ใกล้จะถึงอำเภอสองดาวนะครับ ไว้เจอกันครับ
พอมาถึงจุดนี้นะครับ คนขับไม่ไหวนะครับ ขอพักดื่มกาแฟยี่ห้อหนึ่งนะครับ อยู่ในปั๊มปตท.นะครับ จะไม่บอกยี่ห้อนะครับ แล้วก็พาน้องๆนะครับ แวะพักเหนื่อยนะครับ ก่อนเดินทาง ไปต่อนะครับ ขอให้ได้ดื่มกาแฟทานข้าวก่อนนะครับ พี่ๆครับผม ตัดภาพน้องๆมาถึงบ้านเลยก็แล้วกันครับ เพราะว่าน้องๆเดินทางมาประมาณสองร้อยกว่ากิโลนะครับ มาถึงบ้านก็อาจจะมีอาการเพลียเล็กน้อยนะครับ ก็ให้น้องๆได้รีแลกซ์นะครับ ได้ตามสบายนะครับ แล้วก็จับน้องใส่ตะกร้าเพื่อความน่ารักครับผมพี่ๆครับ และแล้วเจ้าของใหม่ก็มารับน้องไปอยู่ด้วยนะครับ ขอให้น้องอยู่กับเจ้าของใหม่อย่างมีความสุขนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าครูโอ๊ตโอ๊ต ชาแนล นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ วันนี้สวัสดีครับ